คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงพิมพ์ดีดจากห้องว่างไหม ผมจะเล่าให้ฟัง มันเริ่มต้นในหอพักเก่าแก่แห่งหนึ่ง กลางเมืองที่วุ่นวาย หอพักที่เคยรุ่งเรือง แต่บัดนี้กลับทรุดโทรมปล่อยทิ้งให้ความเงียบงันกัดกินทุกอณู มีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ห้องเบอร์ สี่ศูนย์สี่ ห้องที่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะทุกคืน ทุกคืนหลังเที่ยงคืน คุณจะได้ยินเสียง เสียงพิมพ์ดีด ดังแกรกกลาก แกรกกลาก ราวกับมีใครกำลังเร่งรีบพิมพ์งานอย่างบ้าคลั่ง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ เพราะห้องนั้นว่างเปล่า ว่างเปล่ามานานหลายปี ว่ากันว่าเจ้าของห้องคนก่อนเป็นนักเขียน เขาหมกตัวอยู่แต่ในห้องนั้น เขียนทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งเขาฆ่าตัวตาย ทิ้งไว้แต่ต้นฉบับที่ยังไม่จบ และความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว คืนหนึ่ง มีนักศึกษาใหม่คนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาจึงตัดสินใจเข้าไปพักในห้อง สี่ศูนย์สาม ห้องที่ติดกับห้อง สี่ศูนย์สี่ คืนแรกผ่านไปด้วยความเงียบสงบ แต่คืนที่สอง หลังเที่ยงคืน เสียงพิมพ์ดีดก็ดังขึ้น แกรกกลาก แกรกกลาก มันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนเขาแทบคลั่ง เขาพยายามเคาะประตูห้อง สี่ศูนย์สี่ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงพิมพ์ดีดที่ยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับเยาะเย้ย เขาตัดสินใจส่องลอดช่องประตู สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เครื่องพิมพ์ดีด แต่เป็นมือ มือที่ซีดขาวไร้ชีวิต กำลังกระหน่ำนิ้วลงบนอากาศ ราวกับกำลังพิมพ์ข้อความที่มองไม่เห็น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพิมพ์ดีด แต่เป็นเสียงกระดูก กระดูกที่เสียดสีกัน ดังแกรกกาก แกรกกลาก มันเขียนเรื่องอะไรกันแน่นะ เขาพึมพำกับตัวเองด้วยความหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น เขาหนีออกจากหอพักนั้นทันที ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย แต่สิ่งที่เขาได้ยินติดหูมา ไม่ใช่แค่เสียงพิมพ์ดีด แต่เป็นเสียงกระซิบ เสียงกระซิบที่ดังมาจากในหัว เสียงที่บอกว่า เรื่องของเรายังไม่จบ คุณคิดว่าเรื่องของนักเขียนคนนั้นจบลงแล้วจริง ๆ หรือ หรือว่าเขายังคงพิมพ์เรื่องราวของเขาต่อไปในความมืดมิดชั่วนิรันดร์